ปรเงเอินว่าอัญชลีพัิรีรักน้องปองของผมเนี่ยนะครับมีภารกิจอาจจะมาไม่ทันนะครับแต่ถ้ามาทันก่อนเที่ยงคืนก็จะมาทักทายพี่น้องแต่ถ้าไม่ทันก็กราบขอภัยเธอบอกมาอย่างนี้ปรบมือให้อัญชลีภพยพี่รัยไรีรักนักสู้ของเราตรอนี้คุณถนอมน้องต้นประการนะครับปันหนึ่งว่าคนจะขึ้นมาหรือนายสำราญรอดเพนี่ เป็นคนเผาสารกลางจริงๆไม่ใช่นะครับแต่เราจะพบกับพี่น้องร่วมชาติคนที่เขาตาสว่างเห็นความจริงประจักษ์แจ้งเป็นใบเสร็จตัวเป็นๆเ,เ,เป็นคนที่เหมือนพี่น้องเป็นคนไทยด้วยกันพี่น้องครับรับฟังเรื่องราวของเธอด้วยความเข้าใจพี่น้องครับนี่คือเรื่องจริงไม่ได้ปรุงแต่งผมคุยกับเธอแค่สองสานาที นะครับไม่ซักใช้ละเลียงมากก็มาสัมภาษณ์กันสดๆตรงนี้เลยไม่มีการเตรียมสคริปต์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเพราะนี่คือเรื่องจริงผู้หญิงคนหนึ่งเป็นชาวกาฬสินพี่น้องเรียกว่าคนเสื้อแดงนะครับร่วมกิจกรรมนะครับเผาธนาคารเผาสารกลางที่ขอนแก่นเข้าคุกมาแล้วเบื้องหลังการเผาคืออะไรวันนี้ชาตากรรมเธอเป็นอย่างไรนะครับ พบกับตัวจริงเสียงจริงของคุณปาริชาติภูนกยุงครับปอบมือต้อนรับเธอครับแล้วก็ธนาแล้วก็พลนิสระสมไทยด้วยนะครับคุณสมไทยไม่ได้เผาสารกางนะครับเป็นพยาครับยืดตรงกลางเลยนะฮะ ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับที่ฟังอยู่ที่นี่และก็กำลังติดตามรับชมอยู่ที่บ้านและทั่วประเทศทั่วโลกครับวันนี้ท่านจะเห็นนะครับที่ยืนตัวเป็นๆอยู่นบนเวทีต่อหน้าท่านทั้งหลายในวันนี้เขาพร้อมที่จะมาเล่าความจริงครับให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบว่าเขาเป็นคนเสื้อแดง ยืนยนันว่าเป็นคนเสื้อแดงนี่คือเสื้อแดงพี่น้องครับหลักฐานชิ้นหนึ่งพี่น้อง,องถ้ากล้องซูมได้ใกล้นะ close up มาใกล้ๆนะครับเสื้อตัวนี้เขียนอักษรสีขาวว่ากูรักคนที่มึงเกลียดกูตัวน้องตัวคนเสื้อแดงกูรักคนที่มึงเกลียดแล้วก็กูเกลียดคนที่มึงรักพี่น้องคิดชา้า เหมือนกันนะครับพี่น้องครับเอาน้องเรียนให้ทราบว่าถามถามนิดหนึ่งพี่สลับพอจะอธิบายความได้ไหมกูรักคนที่มึงเกลียดเนี่ยหมายถึงใครคนระับคุณทักษิณหรือใครก็นายกทักษิณน,นะคะอ๋อแล้วกูเกลียดคนที่มึงรักนี่ระกระเป๋ากระเป๋าพอน,น้องๆเขาจะมี คุณปาริชาตินะครับคนกาลสินอำเภอบ้านยางตลาดคนนี้คนนี้คือใครครับอพอที่เขาเขียนอย่างนี้เหรออูเกลียนคนที่เมึงรักคือคนนี้เหรอคเขาเขาสอนอย่างนี้ใช่ไหมครคุณปาริชาติเอาละ่ะพอเข้าใจแล้ว นะครับที่เธอจะร้องให้นะครับผมคงไม่ขยายความนะครับกูรักคนที่มึงเกลียดคือทักษิณไม่ต้องจานกูมาเองเอาละครับเรื่องราวคุณปาริธานะครับมาชมนมที่กรุงเทพบ้างไหมฮะก็มีมาค่ะมีม,มา,มมาค่ะามา,บ,าบ่อยเดินมาทุกที่เลยค่ะมาทุกที่เลย ผานประสงค์มาที่รัฐธรนนี้มาผ่านฟ้ามานะครับแต่ว่าเหตุเกิดหลังอัปเตอร์ช็อกเผาบ้านเผาเมืองกันแล้วพี่น้องครับจำได้นะครับหลัง18-19นะครับยุดเดการชุมนุมเผาบ้านเผาเมืองอัปเตอร์ช็อกอีสานมีการเผาะสารกลางไปเผาอะไรครับตอนนั้น,นก็สารกางขอนแก่นแล้วก็ธนาคารเทพแล้วก็หลายหลาที่อค่ะเอบีทีที่ขอนแก่นที่มีข่าวก็หนูหมดละค่ะ โหพี่น้องครับนี่ไม่ใช่แดงธรรมดานะครับเป็นนพชสีแดงโปรดูบัตรประจำตัวของคุณปาริชาตินะครับขึ้นขึ้นขึ้นจอให้ดูหน่อยนะครับอันนี้เป็นรูปในบัตรประชาชนนะครับเมื่อก่อนสวยมากนะครับรูปต่อมาครับรูปต่อมานี่ครับบัตรประจำตัวนพชปารีชาติผูนกยูงครับพี่น้องครับ เอาทีนี้น้องปริชาติเล่าเลยว่าพอเผาแล้วเป็นยังไงเผาบ้านเผาเมืองแล้วเป็นยังไงเผาสารกลางเผาธนาคารแล้วเป็นยังไงตอเล่ายาวไปเลยก็ได้พอเผาเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าเออเนี่ยจะให้หนะ้าล้านห้านะเออจะให้ล้านห้านะจะจตุพูพรบอกว่าให้เอาน้ํามันไปสารกลางอะไรประมาณนี้ค่ะหนูก็ยอมแล้วว่าหนูเป็นคนโลภหนูเป็นคนหนูเป็นคนจนหนูไม่เคยจะเงิน,นล้านกับเขา นู่ลได้ตัมาสร้างบ้านนูมีคนไ,ไดีหนูก็เชียเขานูก็ไพเปาตามที่เขาบอกไปทัอย่างที่เขาบอกไปเาไปาสลากาัไปท่านธนาการกรุงเทพพอ่อเผาเสร็จปุ๊บสลากาันไม่เสร็จปุ๊บลุมในหลวงเลยหลงมาไฟไมไหม้แม,ม้แต่นิดเดียว อนีตและเป็นพาด้วยนี่นูเ่อดูเจอว่าเป็นความจริงทีนี้ยังไงต่อพราะคนนี้เขาก็จับหนูไหนูไม่หนีค่ะหนูเป็นคนที่แบบทำแล้วหนูยอมรับหนูเป็นคนยอมรับความจริงค่ะหนูยอมรับความจริงหนูไม่หนี หนูก็บอกตำรวจเลยมาจับหนูเลยเขาก็จับหนูไปอยู่ในพวกสามเดือนค่ะตาเนี่ยก็ถามหนูว่าทำจริงหรือเปล่าหนูบอกทำจริงค่ะหนูทำจริงทำทุกที่โดนตั้งข้อหากี่ข้อหาครับแบะก็หกข้อหาค่ะแต่ว่าเขาไม่ฟ้องมาเขาฟ้องมาแค่สามข้อหาค่ะคือข้อหาอะไรบ้างครับที่ฟ้องมา เผาาการขอนแก่นแล้วก็ธนาคารกรุงเทพแล้วก็พลกสุขเฉินนะคะ่ะจปโนนตั้งข้อหาสามข้อหานะครับคือหึ่งเผาสารากลาง2เผาธนาคารกรุงเทพสาขาขอนแก่นและ3กระทําผิดพลกสุขเฉินครับยังไงต่อทีนี้ติดคุกไหม ติดคุกสามเดือนค่ะทีนี้ศาลก็ศาลก็ฟ้องมาแล้วศาลก็ยืนต้นหนูไม่ทราบอะไรค่ะหนูเพราะว่าหนูเรียนจบป .4 เขาก็บอกว่าเออเนี่ยศาลอุทธรณ์มาศาลยืนต้นก็คือหนูยอมรับสรารภาพมันสองปีใช่ไหมคะหนูยอมรับสรารภาพเขาก็ลดให้เหลือหนึ่งปีค่ะหนูก็ติดสามเดือน<ๆ>เขาก็พักเมื่อไทยอะ,คะ้ค่ะเขาก็ไปประกันหนูไอ้นี่หนูก็ต้องขอขอบคุณเขานะคะที่เขายังมีจิตใจที่ไปประกันหนูออมาจากคุกไม่ให้นอนในคุกตายค่ะคุกอะค่ะ แล้วคดีเผานั่นคือคดีแบงค์กรุงเทพสารการเป็นไงสารการเขาก็แค่ฟ้องมาค่ะเขานี้ตำรวจก็บอกว่าเออไปเถอะเขาคงไม่จับเองหรอกเพราะว่าเอ็นเป็นคนเสื้อแดงภูมิใจค่ะภูมิใจที่เป็นคนเสื้อแดงแล้วก็ภูมิใจที่ติดคุกค่ะที่โดนโกโหกไคะหลอกไปทำในสิ่งที่โง่โง,ง่โง่งงที่สุดตรงลง<ม>ล้านหน้าได้หรอืหรอเปล่า ้านห้าได้ไหมครับตกลงล้านห้าไม่ได้ค่ะสรุปแล้วล้านห้าหนูไม่ได้ค่ะดีใจค่ะที่หนูไม่ได้ล้านห้าหนูจะได้ตาสว่างค่ะหนูจะได้ตาสว่างที่หนูไม่ได้ล้านห่ะตาลิชาตถามหน่อยในระหว่างติดคุกอยู่สามเดือนนอปชก็ดีหรือฝ่ายรัฐบาลก็ดีได้ไปเยี่ยมได้ไปดูแลเราไหมนปชก็ไม่ไปค่ะรัฐบาลก็ไม่มีค่ะ มีคนเดียวพี่สาวของหนูหลังจากออกจากคุกมาแล้วได้ไปขอความช่วยเหลือเขาไหมตอนที่นู<ร>อยู่ในคุพกพ่อกับแม่หนูก็ถูกรถชนตายทั้งคู่ค่ะนูไม่ได้มาดำสอบกับแม่หนูเลยแล้ว,ลวไปได้เห็น<ป>ว่า ที่นงที่นาเไป็นไงฮะจำนัมหรือเปล่าที่นาหนูไปจำนัมสามแสนบาทค่ะพรุ่งนี้วันจัออนท์เขาก็จะจีตีนาหนูแล้วกันหนูไม่เหลืออะไรแล้วไปจำนัมทำไมล่ะเอามาทำาไมเงินไปจำนำัมมาเดินเรื่อกนะคะจำนัมมาเดินเรื่องแบบเราต้องขึ้นศาลเราใช้ตังในการขึ้นศาลไปสร้างแตนายค่าอยู่ค่ากินค่ารถค่าเมารถไปที่ขอนแกนเงินที่ไปจำนัมทั้งหมดคือเอามาสู้คดีถูกไหมถูกต้องค่ะ แล้วทำไม,ไม,ไ,ม,ไ,มไม่ไม่ไปหานอปอชอหรือพักเพื่อไทยเพราะเขาบอกจะรับผิดชอบนะเคยไปบ้างหนูไม่หานอปอชอแล้วค่ะเขาให้ตังหนูมาค่ะ1,000บาทค่ะดีใจมากพักเพื่อไทยพักเพื่อไทยตังหนูมา300บาทค่ะนี่ปลื้มใจมากใครให้ครัอ๋อ,อก็ทนายแถวแถวนั้นนะคะหนูขอระบุไม่บอกชื่อนะคะ นายกยิ่งรักเหละนายยกยิ่งรักก็หนูไม่รู้เราถึงนาทีนี้คิดยังไงตาสว่างแล้วเมื่อกี้บอกแล้วยังคิดยังไงต่อตอนนั้นหนูยังไม่ตาสว่างเท่าไหร่ค่ะหนูอยู่ในคุกหนูออกมาอยู่ที่บ้านหนูก็รอความหวังว่าเออตั้งล้านห้าเราก็ออกมานอนอยู่บ้านกูจะเอาตังล้านห้าไปทําบ้านให้พี่สาวกู พี่สาวกูจะได้สบายเพราะว่ากูเป็นคนลากยาก mm. ยาก,กูไม่มีอะไรก็นอนคิดมาปีหนึ่งค่ะล้านห้าก็ยังไม่มาปีที่สองล้านห้าก็ยังไม่มาค่ะปีที่สามหนักเลยค่ะไม่มีวิวแววแม้แต่ล้านหา้าแล้วคนเชื้อแดงที่ท่าทางกรรมเดียวกับเราเนี่ยที่จะมีเยอะไหมเยอะม,มากเลยค่ะทำไมเขาออกไม่ออกมาโวยวายร้องเรียน เขาก็อยากจะออกมาวยไวยนะคะแต่ว่าววยไวไปแล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเพราะว่าก็โดนหลอกไปแล้วนะคะเดี๋ยวถามหน่อยปริศาติที่ขอนแก่นมีสสเสื้อแดงทั้งจังหวัดเลยทุกเขตเราเคยไปขอความช่วยเหลือครับไห่สสพักเพื่อไทยที่จังหวัดขอนแกน่นไปขอคะ่ะคือนายแพทย์เชิดชัย ทันติซิลินค่ะสอสอบัญชีรายชื่อ,อใช่ค่ะเป็นไงบ้างเขาให้แล้วก็ท่านก็ให้มา300รอบาทค่ะอันนี้ภูมิใจมากเลยเราเมียเขาช่วยไหมเมียเขาก็ให้500รอบาทค่ะปลื้มมากสรุปแล้วเราก็เคยไม่รับความช่วยเหลือเป็นก้อนเป็นกมเลยมีค่ะจากพี่เมย์เยอรมันสามหมื่นบาทแต่หนูก็เอาไปใช้หนี้ลอกระบบที่หนูกู้มาก็เบ็ดเสร็จก็ห้าแสนบาทค่ะ ที่เยอรมันหมายว่าแดงเยอรมันจะไม่ช่วยใช่ค่ะใช่ค่ะอ๋อแล้วก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ทิดาน,นะคะให้หนูมาสามเนี่ยที่แล้วหนึ่งหมื่บาทค่ะหนูก็เอาไปใช้นี่นอกระบบหมดเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้หนูเป็นหนี้สามแสนบาทค่ะนาหนูพรุ่งนี้เขาจะยึดแล้วนะคะวันนี้ปาริชาติคุณปาริชาติมาทําไมทำไมรู้อยู่เวทีนี้เขาสู้เพื่ออะไรก็พอจะรู้รู้อยู่มาที่นี่ทําไมวันนี้ วันนี้หนูมาจากขอนแก่นหนูมาถึงเสร็จปุ๊บหนูยืมโมเตอร์ไซค์น้องสาวหนูเลยค่ะหนูมาจากรามํำแหงลาดพร้าวขี่โมเตอร์ไซค์มาเองค่ะโดยไม่รู้ว่าไฟแดงไฟเขียวมันเป็นอย่างไรอ๋อสุดท้ายแล้วะนะครับก็ชัดเจนมีอะไรที่จะบอกพี่น้องคนเสื้อแดงหรือพี่น้องควรไทยทั้งประเทศหรือความในใจที่เราได้กระทำไป หรือที่เราจยากจะทำในอนาคตเกิดนะหนูก็อยากจะกราบขอโทษพี่น้องที่นั่งอยู่ที่นี่ทุกๆคนนะคะแล้วก็ท่านนายกบิสทธิ์ท่านนันสุทเทพนะคะก็ส่วนต่างมันข้าวทุกปีหนูก็ได้ส่วนต่างนะคะหนึ่งหมืน่นบาทค่ะแต่ทั้งแต่เบนมาเนี่ยหนูก็ไม่เคยได้ส่วนต่างเลยค่ะหนูเพิ่งจะมารู้ว่าเออส่วนต่างมันดีตรงนี้เอง แล้วตรงที่ไปจะนําข้าวมันไม่ดีตรงนี้มันต้องรับใบป,ประทวนมันต้องอีกสามเดือนมันถึงจะได้ทุกปีหนูก็ได้ส่วนต่างหนูก็พอบรรเทาเบาบางได้ค่ะแต่ตอนนี้หนูก็พูดตรงๆเลยค่ะหนูไม่เหลืออะไรแล้วพ่อของหนูก็ไม่เหลือแม่หนูก็ไม่เหลือที่นาหนูก็ไม่เหลือค่ะหนูอยากจะบอกพักเพื่อไทยว่าช่วยกูด้วยเอาล้ครับต่อตามนี้ นะพูดไปก็คงจะร้องให้แน่นอนยืนยันว่าตาสว่างแล้วถ้าเขาชวนไปเผาบ้านเผาเมืองไปอีกไหมไม่ไปแล้วจบแล้วค่ะทักษีณทักศินยิ่งรักจบกับหนูสองปีที่แล้วค่ะจบไม่ต้องมาเผาพีกันอีกกูรู้ว่ามึงรักกูไอ้สัตว์โอเคมาเปิเรื่องอ่าขอบคุณครับปริพาต์ขอถามหน่อยยินดีที่จะมาร่วมกองทัพนกวีดไหม ยินดีไหมยินดีค่ะเอาทางบถ้ารป็นนกหวีดเลยครับเป่านกหวีดหน่อยสิเป่านกหวีดกับพี่น้องข้างล่างครับโอเคขอบคุณมากครับผมเพิ่อีกครั้งครับให้กับคุณปริชาติคูนกยูนะครับโอเคครับพี่น้องครับหลากหลายอารมณ์พี่น้องครับแต่ลึกๆลึกๆ เห็นน้ำตาเป็นเม็ดพี่น้องครับถ้าอยู่ใกล้ๆ